สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับหนึ่งไร่สามสิบตารางวา ราคาขายขายยกแปลงนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้ก็ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบตารางวา ราคาขายยกแปลงนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่ นะครับ ด้านหน้านี่ก็เนี่ยจากเสาต้นนี้เลยครับ เนี่ยเสาต้นนี้นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ นะครับสามสิบเมตรนะครับเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับ สามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ นะครับ ความยาวหรือความลึกเนี่ยนะครับไปถึงต้นไม้นู้นเลยครับเนี่ยไกลๆนู้นเลยครับ อยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ หน้านะครับหน้ากว้างสามสิบเมตร ความลึกความยาวนี่ก็ นะครับหกสิบเมตรนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ถมแล้วเรียบร้อยซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องถม แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านสวยหลังนี้เลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกันติดกันเลยนะครับ แต่ของเรานี่ก็เนื้อที่นะครับหนึ่งไร่สามสิบตารางวา นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้ามองไปตรงนี้นะครับ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก นะครับ หนึ่งร้อยเมตร ก็จะเนี่ยรถกำลังวิ่งเลยนะครับ เป็นทางเลี่ยงเมืองโคโคนะครับ เป็นถนนทางเลี่ยงเมืองโคโค ซึ่งก็ อยู่ในบริเวณวงแหวนวงในนะครับ แล้วก็สำหรับความใกล้ไกลของสถานที่ นะที่เดินทางมาตรงนี้ก็นะครับห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสาย นะครับสองสองหกนะครับสุรินทร์ลำชี มาที่นี่เนี่ย นะครับประมาณห้าร้อยเมตร แล้วก็นะครับพื้นที่ข้างเคียงที่มีสำนักงาน นะครับสถานที่ราชการนะครับที่อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นสหกรณ์เครดิต ยูเนียนโคโคจำกัดนะครับเป็นสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคโค นะครับโรงเรียนบ้านโคโค นะครับซึ่งก็จัดการเรียนการสอนจากชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมปีที่หกนะครับก็จะมีนักเรียนอยู่ประมาณสัก นะครับประมาณห้าร้อยคนนะ <laughs> นะเป็นโรงเรียนคุณภาพของรัฐบาลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ห่างจากสำนักงานนะครับ เกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ นะครับไม่ไกลนะครับ แล้วก็สำนักงานทดลองหม่อนไหม แล้วก็สำนักงานวิจัยพันธุ์พืชจังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ไม่ไกลเช่นกันนะครับ แล้วก็จับพิกัดจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับโอ้ ถือว่านะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับถมแล้วเรียบร้อย นะครับหน้ากว้างถึงสามสิบเมตรแล้วก็ความลึกความยาวนี่ก็นะครับหกสิบเมตรนะครับ แล้วก็เป็นพิเศษเลยก็คือถมแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะนะครับมาก่อสร้างบ้านได้นะครับเป็นที่พักอาศัย นะครับหรือต้องการที่จะมาทำเป็น นะครับ ก่อสร้างบ้านจัดสรรตรงนี้ก็บอกว่าใช่เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในแถวชานเมือง นะปัจจุบันนี้ก็นะครับส่วนใหญ่นะครับนักลงทุนก็จะนะครับออกมาสร้างบ้านขายอยู่แถวชานเมืองกันเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า บรรยากาศดีนะครับแล้วก็รถไม่ติดด้วย <laughs> นะครับแล้วก็นะครับ ราคาก็นะครับไม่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 แพงเหมือนนะครับในตัวเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับทำเลเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับหรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้เหมือนกัน นะครับหรือจะทำเป็นบ้านจัดสรรนี่นะครับเนื้อที่ นะครับหนึ่งไร่สามสิบตารางวานี่ก็จะได้อยู่ประมาณสัก นะครับน่าจะอยู่ได้ที่ประมาณสักหกหลังนะครับเนี่ยที่เขาทำทำกันมาก็ บางที่ก็นะครับถ้าบ้านหลังเล็กหน่อยก็จะได้ประมาณสักแปดหลังนะครับใหญ่หน่อยก็จะประมาณสักหกหลังนะตรงนี้แหละนะครับ นี่ครับมองไปก็จะเห็นรถวิ่งเลยนะครับเป็น ทางเลี่ยงเมืองโคโคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสนจิตสนใจก็โทรมากันแล้วกันนะครับมาที่ผมครับณัฐพลพรหมสมบัติหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้านะครับยินดีที่จะรับใช้ทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวดนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของที่ดิน นะครับที่ไว้วางใจติดต่อให้ผมครับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับต้องการที่จะขาย นะครับขายบ้านขายที่นาขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ติดต่อมาได้นะครับค่าบริการก็ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย นะครับ และสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมช่วยกดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามให้ด้วยกันละกันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ